ครับบ่
สอง เอาจักสองจุดก็ได้
เออ ส่ำนี่ล่ะ เป็นไงล่ะ โอ้ ติดเป็นปุ่มเลยครับพี่น้องพุ่น ยามด่างกลับขึ้นมาพุ่น ปลดแล้วบ่ล่ะมื้อนี้ โอ้ พุ่น ติดบ่น้อยเลยพุ่น เป็นปุ่มเลยพี่น้อง ขนาดด่าง 3 เซนเด้นี่ พุ่นน่ะ เบิ่งแน่พุ่นละ ซูมเข้าไปอีกบ่
พุ่น แวว
เอ้ย เป็นปุ่มเลยซูม
บ่
ส่ำนี้
หันกล้องตรงๆ ไว้
เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย ปลดแล้วบ่ล่ะมื้อนี้ เบิ่งแน่
ต้องเข้ามาใกล้
ๆ เบิ่งแน่ล่ะ
ป้อง ถ้าเรายามใดมา เฮาจั่งไปถ่ายเอาตอนเราด่างยา
เออ เรายามอยู่ดอก แต่ว่าเราบ่ปลดเอาที่พุ่นน่ะ บ่ ติดเต็มเลย
แล้วถ่าลาวเอาทีเดียวก็ได้
เออ
แม่น
มันสิปลดแล้วบ่ล่ะบัดนี้
ปลดแล้วบ่มื้อนี้
ถืกคักแน่แท้ มีคนกลางว่าพี่น้องบ้านแม่ล่ะ ถืกคักถืกแน่ บ้านกุดปลาเข็ง
ฮะ ยังก็
โอ้ บ่ค่อยยิน บ่ค่อยยิน เพราะว่ามันยินแต่เจ้าจะมาตัดหญ้าทำความสะอาด
มานี่ยิน
ถุงปลา
ถุงปลาบ่
มันบ่ค่อยยิน ค่อยยินแต่เสียงเคียงเขาเจ้า
เนี่ยมาปลดปลา
โอ้ เนี่ยมาปลดปลา หม่องนี้บ่กลางมันวะนี่ นี่กลางตัดไปนี่ แต่ปากเดียวก็ปลดมาแล้วอยู่ เออ ติดกักถึงได้พี่น้องนี่ปลานี่ เออ ฮะ เออ บ่ไปตึกเนี่ย
บ่ได้ไปแล้ว บ่มีเวลาเว้ย จังซี่
เอ้า เด็กน้อยไปจั่งใดซั่น เฮ็ดงาน
เวลาสิไปเฮ็ด
บักอันไปไสซั่น
เอาไปกลางด่างในการฮะ
บักอันไปไส โอ้ ตัดหญ้า โทรหาบักช้างก็บ่ติด ตายในบักปอบนี่ โทรหาก็บ่ติด บักช้าง ลงแต่ปลา ปลาบ่ได้จักเทื่อ ไปที่พังก็ได้ปลาตองสามตัว เดี๋ยวมันกำลังยามครับพี่น้อง เริ่มยามตะนีไปแล้วพุ่น ฮะ ฮะ เออ มันมาของกลางโลด มันมาของมันดีแล้ว
เดี๋ยวกะละมังไม่เอาคนปลา
ไปเอากะละมังมา
ผู้กอง ถ้าเราเขามาใกล้ๆ เอากล้องกระซูมเขา มันยัง กล้องมันยังบ่แตก
พี่น้องเบิ่ง ลาวกำลังปลดปลาอยู่ เดี๋ยวไปเอากะละมังมาปลดปลา ปลามันถืกหลาย บอกช่าง ช่างมาก็บ่มา คาไปเอาปลาทางใดบุ ช่าง ช่างก็เลย ด่าง 3 เซนบ่นี่ ด่าง 3 เซนพร้อม เออ นี่สา คนเด้อ หม่องหนึ่ง หม่องหางกุด หม่องกลางน้ำถนนเลย กลางน้ำถนน มันมีถนนตั๊ว พุ่นพี่น้องว่ามันปลดปลาแล้ว ย่านบ่ได้กินข้าวอยู่มื้อนี้ คาปลดปลา พุ่น เอ้ย ถืกคักถืกแน่ โอ้ ลาวกำลังปลดเอาปลาอยู่ พุ่น พุ่น ปลาสร้อยปลากุ่ม เดี๋ยวซูมเข้าเบิ่งจักหน่อยกันนะ พุ่นปลา ตัวปลาลง เบิ่งแน่พุ่น ปลากำลังขึ้น ปลาขึ้นมาแต่ห้วย ส่วนทางพุ่นถืกหลายเด้ ทางพุ่นถืกทางพี้อยู่ พุ่น โอ้ย กำลังปลดอยู่พุ่น ปลาตัวนี้ ปลาเป็นตัวงามพี่น้อง ตึกบ่ได้แถวนี่ ตะแกรงเหล็ก ตึกโลด กลางแป้ตะดาง พุ่นนะ นี่พี่น้อง โอ้ ถืกคักถืกเนี่ยนะ เบิ่งปลาขึ้นบ่อย คือตอนซ่อน แล้วพี่น้องเลย ตั้งขึ้นเต็ม ตั้งใส่เอามากางสร้างเลย พุ่นน่ะปลา ปลาถืกหลาย ปลาเต็มๆเลย เดี๋ยวพอแล้วลองเลยดิ พุ่นน่ะพี่น้อง นี่ลองหัดถ่ายลองซื่อดอก เดี๋ยวสิลองเฮ็ด ลองเปิดช่องลองเบิ่งอยู่ ช่องจ่าคนมักว่า เราสิหัดเฮ็ดลองเบิ่งเนาะ นี่ลองถ่ายลองเบิ่งซื่อ เรากำลังปลาอยู่ สู้กับมึง เอา ดูพี่น้อง พากันมาถือ ล่ะมันของตะ ดึงระบาด ว่า มาเขียนบ่ถือ โอ้ อยู่ตีนติ ปลาบ่ เอาด่างเก่ามากางพอดี มีเฮือขี่ก็สิดีอยู่พี่น้อง มีเฮือขี่ เพิ่นกำลังปลดเอา ปลดเอาอยู่พุ่นปลา ง่อมมากาง ได้เพียงดอก มันสิขวาง ก่อนก็ดึงอย่างเดียว ว่ามันเป็นตะแกรงเหล็ก ขึ้นอยู่นี่ หม่องละพี่น้องเอ้ย ลำซ้อน เพิ่นกำลังปลดนี่ เออ ปลาบ่อนยามๆอยู่ ปลด ปลาบ่อนเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ มันบ่อนคักบ่อนแน่แท้ เออ มาถืกคักถืกแน่แท้ เบิ่งแหน่ เพิ่นน่ะพี่น้อง ปลาเนี่ย โอ้ เขาบ่นอนคาปลดปลานี่ ปลาถืกบ่เซา พี่น้องแม่น เดี๋ยวถ้ามีโอกาสต้องไปถ่ายยกสะดุ้งใหญ่ให้เบิ่งดอกพี่น้อง ว่ามันสิถืกบ่จั่งซี้ พุ้นน่ะ เอ้ย พุ้น ปลาบ่น้อยพี่น้องพุ้นน่ะ เป็นบานประตูน้ำ กุดปลาเข็ง บ้านท่างาม จังหวัดร้อยเอ็ด น้ำมันก็ไหล พี่น้อง น้ำมันเจ้าบ่ได้เปิด กำลังปลดอยู่พุ้น นี่ขี้ห่วงยางกางเอา น้ำมันลึก เอ้ย ดำเยี่ยมพี่น้อง พวกกางในตอนเดียว สร้างๆ ใส่กับฟ้าวมากางสร้าง บ่เห็น ไปแต่มื้อเช้าแล้ว สร้างๆ ไปจัก บ่เห็นเลยสร้างๆ สงสัยไปเอาปลาบึงคือใดบุครับ น้ำขึ้นคือใดบึง พุ้นเพิ่นยังปลดอยู่พุ้น พุ้น ปลดบ่น้อยเลยครับ นี่แค่ตอนแรกเด้นี่ มันกางไป ตอนที่สองบ่ทันได้ยามอยู่ครับ ตอนที่สองว่ามันถืกหลายกว่านี้อยู่พี่น้อง ไปฮอดฝั่งแล้ว โอ้ อยู่รอฝั่งติดเป็นเลยพุ่น แล้วซูมเข้าเบิ่งรอฝั่งกันหน่อย ผมซูมไปส่ำนี้ล่ะพี่น้อง นี่แหละผม โอ้ อยู่รอฝั่ง ถืกหลายอยู่พี่น้อง รอฝั่ง นำขอบคลองเบิกกับพี่น้อง ขอบคลองเป็นปลาน้อย ปลา แต่มันไปเอากินมา ขี่รถมาบอกไปแต่ฟ้าวก็มั่งไปใส่ปลา พุ่นขี่ไปทางพุ่นให้เราพุ่น พุ่นเลยเอาไปให้เราทางพุ่น ฮะ สูบ เอามอไซค์มาจอดใน มอไซค์เราพี่ เดี๋ยวไป ใส่มุมพี่ โอ้ เขามาไว้นี่ รถมอไซค์ สูบแก๊สเก็บดาก ยัง พี่น้องเอ้ย เออ โอ้ย ปวดบ่พี่น้อง เอาขี่มอไซค์ใส่กะละมังไปปลดใส่ปลาอยู่ น้ำมันเลิก ต้องใส่กะละมังปลดปลา มันปลดง่าย ค่อยย่างแน่หรอ แต่แกงเหล็กมันหลาย สิบาดตีน เกือบ พี่น้องเอ้ย กำลังปลด พี่สา เอาไปกางพุ่น ทางพุ่น บ่ทันก็ขี่ไปกางพุ่นเลย พุ่นหม่องปากกุดเลย หม่องน้ำไหลออก มันเป็นถนนทางพุ่น กำลังปลดเรื่อยๆ อยู่พี่น้อง พุ่น พุ่นโลดพุ่น ได้โลด มีไม้ดอกทางพุ่นแปะ ทางหาง ของก็มีแต่เดียวแล้ว เลยแพงด่างบ่ได้กินปลาแล้วครับพี่น้อง ของก็ต้องดึงอย่างเดียว ว่าเป็นตะแก ปลามันขึ้นแต่มื้อเช้าแล้ว เที่ยหนึ่งมันขึ้นแต่มื้อเช้า เห็นมันเต้นอยู่ เต้นหั่น ตัวนี่ล่ะ มื้อเช้ายังขอบปูนนี่ขึ้นหัวง่วมเผาเต็มเลยครับพี่น้อง ปลาขาวสร้อยปลากลุ่ม นี่น้ำขอบนี่ ง่วมเผาเต็มเลยปลามื้อเช้านี่ ตอนนี้ก็ยังถืกอยู่ เออ โอ้ คนนี้ ไหลบานใด ไหลสู่บานเลย โอ้ ข้างหน้ามันไหลสู่บานเลยต้นนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าก่อนพี่น้อง ปลามันเต้นบ่ มาเบิ่งปลา ปลาดัง ต้นนี้ครับ ของยังมันไหล ฮะ โอ้ เป็นว่านบ่
เช้ามา แม่ แม่ไปใส่เนี่ย
โอ้ แม่ครัวเราเป็น ว่าเราไปเฮ็ดอีหยัง
สว สิออกมากวด
โอ้ ไปอีสานเรากลางดัง เนี่ย มึงหันผู้ใหญ่บ้านแล้วมาหยังมึงหันน่ะ มาตรวจงานครับ โอ้ย อาการก็บ่ดีปานใดเนาะ คนไทยก็ได้ บ่ไปป่วย ยังถืออยู่พี่น้องเนี่ย มันขึ้นบ่พี่น้อง มาแฮงน้ำ น้ำมันขึ้นอยู่นี่ มันไหลล้นปากบานต่อแล้วพี่น้อง หม่องเขาเจ้าต่อประตูน้ำไว้ มันยังขึ้นอยู่ พุ้น ลาวก็ยังปลดเรื่อยๆ ยามมันปลดเบิดมื้ออยู่พี่น้อง ที่ก็คือเนี่ย แต่มัน เราปลดมัน ไร มันไหลสู่บ้านครับ มันบ่นี่ แล้วถ้าเอาปลาไปนำ
ปลาได้คือ มันไหล ไหลสู่บ้าน
น้ำมันรวดแล้ว รวดบานต่อแล้ว คือแล้ว ปลาบ่น้อย
เอาเบิดมื้อแล้วบ่บอก
สุดท้ายมันไหลสู่บ้านเนาะ ปลาเตี้ยน
ปลาอยู่แล้ว บ่ ปลากำลัง
ไปถ่ายมันกันน่ะ มันไหลสู่บ้านแล้ว ยังไปถ่ายมันกัน
อยู่เอาบ่บาด โอ้ ได้แล้ว
ไปถ่ายมันกันน่ะ ถ่ายเขาเจ้าเบิ่ง
แมงบ่ปองก็ซูมคักโพด พุ่น เบิ่งพี่ น้ำ พุ่น แห้ง โอ้ พุ่น พี่น้องเบิ่งพุ่น แล่นไหลสู่บ้านพี่น้อง นี่พี่น้อง เคียง เคียง ไปเบิ่ง นี่เห็นบ่ มาอยู่ติ๊กเนี่ย บ่ นี่พุ่น กลางดังนี่เป็น 4-5 โลพี่น้อง ตึกแห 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 ฮะ